ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนนะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ เค เอส Money Wizard นะครับ วันนี้ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ใน session แรกนะครับ กลยุทธ์การลงทุนนะครับ ก็มีผมอาทิตย์จันทร์สว่างเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ส่วน session ที่สอง วันนี้นะครับ ทางพี่อดิศักดิ์นะครับ จะมาบีฟในส่วนของบทวิเคราะห์ของชอการช่างนะชอการช่างที่หายไปนานนะฮะ เรา resume coverage กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มีประเด็นอะไร มี backlog เพิ่มเติม มี backlog เยอะแค่ไหน มีงานรอประมูลเยอะหรือเปล่านะฮะ วันนี้ทาง พี เอ ดี จะมาบีฟให้ฟัง ใครที่มีหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างอยู่วันนี้ช่วงที่สองห้ามพลาดนะครับ แล้วก็ช่วงที่สามเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันทางพี่กัตนะครับชัยยศจีวางกูลก็จะมีการ วิเคราะห์ในเรื่องของมุมมองทางด้านเทคนิค ที เอฟ เอ นะครับ รวมไปถึงคำถามคำตอบต่างๆนะฮะ ก็จะอยู่ใน session สุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ กลับมาอยู่ที่กลยุทธ์การลงทุนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าสดใสทั่วโลกนะฮะ รวมไปถึงตลาดหุ้นบ้านเราด้วยนะครับ SET Index ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างร้อนแรงพอสมควรนะครับ บวกขึ้นไปถึง สิบเก้า จุดนะฮะ ไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายโดยรวมก็โอเคนะฮะ หกหมื่น สี่พัน ล้านบาทนะครับ ปัจจัยบวกสำคัญนะครับ ก็มีอยู่สองเรื่องนะฮะ ซึ่งทุกคนก็คงจะรับรู้กันไปแล้วนะครับ ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีข่าวในเรื่องของ ความคืบหน้าในการผลิตวัคซีนนะครับ ของทางอังกฤษแล้วก็มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะฮะ ที่ มีการรายงานผล การทดลองนะครับวัคซีนในเฟสที่สองเฟสที่สามออกมาถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยมทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็ฝั่งของยุโรปนะฮะที่ ประเทศสมาชิกนะฮะยี่สิบเจ็ดชาติสมาชิกเนี่ยนะครับก็มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งกองทุน นะครับเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของยูโรโซนนะครับมีทั้งเม็ดเงินให้เปล่านะครับครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเงินที่แบบให้เพื่อการกู้ยืมนะครับอันนี้ก็ทำให้ sentiment การลงทุนของตลาดหุ้นยุโรปเมื่อวานนี้นะครับช่วงบ่ายก็ปรับตัวขึ้นร้อนแรงนะครับกลางคืนก็ยังคงบวกได้ต่อนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสอง sentiment บวกนะฮะที่ทำให้ ดัชนีตลาดหุ้นเมื่อของบ้านเราเมื่อวานนี้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับซึ่งทั้งสองประเด็นเนี้ยนะครับก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายแต่อย่างใดนะครับเพราะช่วงเช้าเมื่อวานนี้เราก็เกริ่นไปแล้วนะครับว่ามันมีสองปัจจัยบวกนี้แหละนะครับที่จะทำให้ตัว SET Index เนี่ยขึ้นไปทดสอบที่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันขึ้นได้ดีกว่าที่เราประเมินเอาไว้ซะอีกนะครับ เพราะมันสามารถทะลุหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ขึ้นไปจนถึงหนึ่งสามแปดศูนย์เลยนะครับแล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยถึงอ่อนตัวลงมาเหลือแค่หนึ่งสามเจ็ดเจ็ดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทสรุปที่ค่อนข้างจะสดใสพอสมควรสำหรับภาพรวมการลงทุนของเมื่อวานนะครับทีนี้มาดูมุมมองวันนี้บ้างนะครับมุมมองวันนี้เนี่ยนะครับเรายังคงมองบวกต่อนะฮะ ยังคงมองบวกต่อนะครับแต่ไม่บู๊นะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่บู๊วันนี้ผมไม่บู๊นะฮะเมื่อวานนี้ผมมองบวกเนี่ยก็คือค่อนข้างบู๊เพราะว่าปัจจัยที่เข้ามาหนุนเนี่ยมันค่อนข้างชัด นะครับวันนี้เนี่ยมองบวกต่อแต่ไม่บู๊ นะครับพอบอกไม่บู๊แบบนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนนะครับก็คงจะต้องอถ้ามีกำไรกำไรนะครับก็คงจะต้องล็อกกำไรกันเอาไว้บ้างนะครับล็อกกำไรเอาไว้บ้างอย่าโลภนะฮะอย่าโลภนะฮะมีกำไรช่วงนี้ก็ต้องอขายทำกำไร กันเอาไว้บ้างก็ดีนะครับทำไมถึงมองว่าไม่บู๊นะครับเพราะว่า factor ที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นบวกก็จริงแต่มันบวกไม่เต็มนะฮะมันบวกไม่เต็มนะฮะ อ่าอย่างเช่น แน่นอนนะครับตัวอย่างเช่นตัวราคาน้ำมัน นะครับเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันดิบนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะตัวราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นไปทดสอบตัวเวสเท็กซัสนะขึ้นไปทดสอบระดับสี่สิบสองดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะก็ถือว่าขึ้นไปทำสถิติสูงที่สุดเลยนะในรอบ ห้าเกือบห้าเดือนน่ะเกือบห้าเดือนนะฮะเราไม่เห็นราคาตรงสี่สิบสองเหรียญเนี่ยมานานแล้วประมาณเกือบห้าเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเคยขึ้นมาใกล้ๆนะฮะใกล้ๆแต่ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ เหตุผลสำคัญของที่ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก็มีอยู่สามเรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยอ่อนค่านะครับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยอ่อนค่าโดยตัว dollar index ของของ ของ ค่าเงินอเมริกาเนี่ยอ่อนลงมาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งแปด จุดนะฮะนี่เป็นเป็น index นะฮะเป็น index เขาจะเรียกว่าจุดนะฮะก็ถือว่าต่ำที่สุดในรอบเกือบเกือบห้าเดือนเหมือนกันนะครับค่าเงินเนี่ยนะครับมันจะสวนทางกันกับพวกราคาทองคำนะครับราคา commodity จะเห็นเลยนะครับว่าเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันดิบก็ขึ้นราคาทองคำก็ขึ้นนะครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากผลของค่าเงินดอลลาร์นั่นแหละนะฮะที่มันอ่อนค่าลงไปนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่สองที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นก็คือตอบรับเชิงบวกกับการที่กองทุน ที่ยี่สิบเจ็ดชาติผู้นำของยุโรปเนี่ยนะมีมติเห็นชอบให้ให้จัดตั้งกองทุนเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจยุโรปนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือในเรื่องของความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนนะครับซึ่งประเด็นที่สองประเด็นที่สามเนี่ย นะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองว่าถ้าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวขึ้นมานะครับถ้าวัคซีนมันมีจริงเนี่ยนะครับมันจะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆมันกลับมาดีขึ้นแล้วก็จะทำให้ demand หรือว่าความต้องการน้ำมันดิบของโลกเนี่ยมันฟื้นคืนมามันก็จะทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยไปต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นสามเรื่องบวกที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นแต่นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ช่วงแรกว่าบวกก็จริงแต่บวกไม่เต็มนะฮะเพราะ วันนี้เองนะครับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ นะครับช่วงเย็นนะฮะช่วงเย็นจะเป็นการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ซึ่ง อี ไอ เอ จะเป็นคนรายงานนะครับแต่เมื่อคืนนี้นะฮะคนที่รายงานออกมาก่อนเนี่ยก็คือสำนักงานปิโตรเลียมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า เอ พี ไอ ปรากฏว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้า ล้านบาร์เรล นะครับเทียบกับสัปดาห์ก่อนสัปดาห์ก่อนเนี่ยลดลงไปสามจุดลดลงไป แปดจุดสาม ล้านบาร์เรลถือว่าลดลงมากที่สุดในรอบสองปีนะฮะแต่เมื่อคืนนี้นะครับดันเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้า ล้านบาร์เรล นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับราคาน้ำมันดิบในตลาดฟิวเจอร์นะครับน่าจะออกไปในโทนลบ นะฮะเมื่อคืนนี้บวกแรงก็จริงแต่วันนี้เนี่ยน่าจะออกมาในโทนลบและถ้าคืนนี้ อี ไอ เอ รายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบออกมาเพิ่มขึ้นในทิศทางเดียวกันกับของ เอ พี ไอ เนี่ยจะทำให้ราคาน้ำมันดิบในวันพรุ่งนี้เนี่ยปรับตัวลงนะครับอันนี้คือหนึ่งเหตุผลที่ผมบอกว่าบวกก็จริงแต่บวกไม่เต็มเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มธุรกิจน้ำมันวันนี้นะฮะถ้าราคามันยังคงปรับขึ้นเนี่ยนะครับก็ถือเป็นโอกาสในการขายทำกำไรออกไปก่อนเล่นรอบออกไปก่อนนะครับเพราะเมื่อวานนี้หลายตัวก็บวกมาค่อนข้างแรงนะนะครับประมาณเฉลี่ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีกำไรกำไรกันอยู่นะครับถ้ามีกำไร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 เนี่ยนะครับก็ขายล็อกกำไรกันเอาไว้บ้างนะครับอันนี้คือข้อแรกนะฮะปัจจัยบวกข้อแรกส่วนปัจจัยบวก ข้อที่สองนะครับซึ่งเคยเป็นปัจจัยบวกมาตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาและต่อเนื่องมายังสัปดาห์นี้ด้วยเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของค่าเงินบาท นะครับค่าเงินบาท อ่อนค่านะครับจาก สามสิบจุดแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับในช่วง ต้นๆหรือปลายเดือนที่แล้วนะครับปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด บาทต่อดอลลาร์ก็คืออ่อนค่ามาเกือบหนึ่งบาทแต่วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นมาละ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือเป็น sentiment ลบต่อหุ้นในกลุ่มส่งออก ในช่วงสั้นๆนะในช่วงสั้นๆเพราะก่อนหน้านี้เราเล่นเก็งกำไรกันมาใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มส่งออกอาหารเล่นเก็งกำไรขึ้นมาได้เพราะค่าเงินบาทมันอ่อนค่านะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าค่าเงินบาทมันเริ่มแข็งค่าขึ้นมาแล้วนะวันสองวันนี้เพราะฉะนั้นคนที่มีกำไรในส่วนของหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ผมแนะนำขายทำกำไรออกไปก่อนครับ นะฮะเพราะงบของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับเราเกริ่นไปวันสองวันแล้วว่างบของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ยังไม่ดีนะครับยังไม่ดีนะครับ เมื่อวานเราแนะนำ Let Profit Run ถูกไหมฮะแต่วันนี้เราเห็นสัญญาณลบเราก็แนะนำขายล็อกกำล็อกกำไรกันออกไปก่อนสำหรับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ส่วนกลุ่มส่งออกอาหารนะครับกลุ่มส่งออกอาหารเนี่ยเนื่องจากว่างบเขาเนี่ย ไตรมาสที่สองที่กำลังจะประกาศออกมาเนี่ยค่อนข้างดี ค่อนข้างดีนะครับดีกว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นไอ้ตัวค่าเงินบาทที่มันดูแข็งค่าขึ้นมามันอาจจะเป็น sentiment ลบในช่วงสั้นๆแต่ด้วยงบที่เขาค่อนข้างดีเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหุ้นในกลุ่มส่งออกนะฮะวันนี้จะดู outperform กว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ นะครับอันนี้ก็เป็น สองปัจจัยบวก ที่บวกไม่เต็มอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทีนี้มาดูปัจจัยที่จะต้องติดตามดูด้วยนะครับปัจจัยที่จะต้องติดตามเนี่ยก็คือ วันนี้นะครับทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีการรายงานตัวเลขส่งออก และก็ตัวเลขนำเข้าประจำเดือนมิถุนายนนะครับตัวนี้ถือว่าน่าสนใจไหมถือว่าน่าสนใจนะฮะเพราะว่าตัวเลขส่งออกเนี่ยของบ้านเราเนี่ยนะครับมันคิดเป็นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะถือว่าเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวของตัวเลขส่งออกหรือว่าการหดตัวของตัวเลขส่งออกเนี่ยมันก็จะชี้นำให้เราเห็นภาพว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยนะครับมันผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังนะฮะถ้าวันนี้เนี่ยตัวเลขส่งออกมันฟื้นขึ้นมานะครับหรือว่ามันพลิกเป็นบวกได้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า จี ดี พี บ้านเราเนี่ยนะครับกำลังจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดของปีนะครับแต่ถ้าตัวเลขส่งออกนะฮะยังคงติดลบเยอะๆเหมือนเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะทำให้บรรยากาศการลงทุนในวันนี้เนี่ย เสียไปนะฮะเสียไปนะครับมาดูตัวเลข consensus นะครับว่าเขาคาดการตัวเลขส่งออกสำหรับเดือนมิถุนายนเนี่ยเท่าไหร่นะครับเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับตัวเลขส่งออกนะฮะติดลบ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะสำหรับเดือนพฤษภาคมนะฮะแต่เดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ consensus คาดว่าจะหดตัวเนี่ยประมาณสัก สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังติดลบอยู่แต่ดีขึ้นกว่าเดือนพฤษภาคม นะครับเช่นเดียวกันนะครับกับตัวเลขนำเข้านะครับตัวเลขนำเข้า consensus คาดว่าจะหดตัวประมาณสัก สิบหกจุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังติดลบอยู่นะฮะแต่ถือว่าดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมเพราะเดือนพฤษภาคมเนี่ยติดลบมากถึง สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าออกมาในโทนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นกลางถึงบวกแล้วกันนะครับเพราะเราเห็นภาพหรือว่าเห็นทิศทางแล้วว่า ตัวเลขส่งออกมันเริ่ม ค่อยๆหดตัวลดลงอย่างเงี้ยนะครับมันก็สะท้อนให้เห็นว่า bottom จริงๆมันคือเดือนพฤษภาคม bottom จริงๆคือเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นมันจะเห็นสัญญาณค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับอันนี้คือตัวเลขที่จะต้องติดตามนะครับส่วนตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับทีนี้กลับมาดูในส่วนของปัจจัยที่เกิดขึ้น ในส่วนของบ้านเราอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือการประกาศงบ ของกลุ่มธนาคารนะฮะก็ต้องบอกว่าส่งท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะต้องบอกว่าส่งท้ายแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเมื่อวานนี้ บี บี แอล เป็นตัวสุดท้ายที่ประกาศงบไตรมาสที่สองออกมานะครับปรากฏว่ากำไรสุทธิเนี่ยทำได้แค่ สามพัน ล้านบาทนะครับลดลงไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับและ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year มีหนำซ้ำนะฮะยังน้อยกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายที่น่าผิดหวังจริงๆสำหรับกลุ่มธนาคารนะครับนึกว่าประกาศคนสุดท้ายเนี่ยนะครับงบจะออกมาดูดีกว่าเพื่อนนะครับปรากฏว่าที่ไหนได้นะครับดันแย่กว่าอีกนะครับไม่ได้ต่างอะไรจาก K-Bank เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับหุ้นในกลุ่มธนาคารก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่จะถูกกดดันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยฟื้นขึ้นมาหลายคนก็สงสัยนะครับว่างบไม่ดีทำไมราคาหุ้นถึงฟื้นวันนี้เนี่ยนะครับโดนเข้าไปในส่วนของ บี บี แอล ผมเชื่อว่าน่าจะทำให้ sentiment ของทั้งกลุ่มเนี่ยลดลงนะครับเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นเพราะ บี บี แอล เนี่ยคือธนาคารที่นักวิเคราะห์ทุกคนนะฮะค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจน้อยที่สุดนะครับเพราะ บี บี แอล เน้น ปล่อยสินเชื่อให้กับภาคธุรกิจขนาดใหญ่ที่สายป่านยาว แต่ปรากฏว่าสายป่านยาวแค่ไหนธุรกิจใหญ่แค่ไหนก็ได้รับผลกระทบจากโควิดอยู่ดีนั่นหมายความว่าธนาคารอื่นๆที่ประกาศงบออกมาแล้วไม่ได้แย่เนี่ย แสดงว่าซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับและน่าจะไปส่งผลกระทบออกมาในเชิงลบนะฮะในไตรมาสถัดไป นะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมันดีไม่ดีเรารู้อยู่แล้วนะฮะเราอย่าหลอกตัวเองเพราะเราหลอกตัวเองนะฮะวันนี้เราไม่เจ็บแต่มันก็จะไปเจ็บในวันข้างหน้าอยู่ดีนะครับนี่คือการหลอกตัวเองนะครับดีไม่ดีรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับปรับตัวขึ้นมาผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่าคงไปได้ไม่ไกล นะฮะยังคงไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะเศรษฐกิจที่มันแย่มันก็จะทำให้คุณภาพสินทรัพย์ของกลุ่มธนาคารแย่ตามไปด้วยทีนี้มาดูไส้ในนะครับว่าทำไมแบงก์กรุงเทพเนี่ยนะครับงบถึงมาอ่อนแอนะครับ อันแรกเลยก็คือตัว เอ็น ไอ เอ็ม หรือว่า Net Interest Rate Margin นะครับก็คือส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินกู้กับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซึ่งเป็นต้นทุนเนี่ยนะครับมันลดลงเรื่อยๆนะครับเป็นเพราะว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยครับทาง บี บี แอล มีการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ ลดทุก rate เลยนะครับแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยลดได้แค่นิดเดียวพอเอามาหักรบกบกันแล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยเหลือส่วนต่างค่อนข้างแคบมากหรือว่าค่อนข้างน้อยมากนะครับโดย เอ็น ไอ เอ็ม นะฮะของ บี บี แอล ในไตรมาสที่สองเหลือแค่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเราไปดูในชาร์ตตรงนี้จะเห็นชัดนะครับว่า ตัว Net Interest Rate Margin ของ บี บี แอล เนี่ยค่อยๆลดลงมาตลอดนะครับจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือข้อแรกนะฮะมาดูข้อที่สองนะครับ คือการตั้งสำรอง ค่าใช้จ่ายหนี้สงสัยจะสูญนะฮะอันนี้เนี่ยทุกธนาคารเนี่ยนะครับมีการตั้งสำรองตรงนี้เพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กดดันให้งบของธนาคารทุกตัวเนี่ยปรับตัวลดลงนะฮะ บี บี แอล ก็เช่นเดียวกันไตรมาสก่อนๆหรือว่าเลเวลปกติหรือว่า normal ของ บี บี แอล เนี่ยจะตั้งสำรองหรือว่าตั้ง provision เนี่ยประมาณไตรมาสละ ห้าพัน ล้านบาทเท่านั้นเองแต่ คิว นี้เนี่ยตั้งสูงขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท นะครับจาก ห้าพัน ไปเป็น นะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเพิ่มขึ้นเกือบ เกือบสามเท่านะฮะประมาณสองเท่ากว่าๆนะครับอันนี้ก็เป็น เหตุผลสำคัญเลยนะครับ เอ็น พี แอล ล่ะนะครับ เอ็น พี แอล ของ บี บี แอล ก็เร่งขึ้นเหมือนกันนะฮะเร่งขึ้นเหมือนกันนะครับจาก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทุก indicator ของ บี บี แอล เนี่ยออกมาในทิศทางที่อ่อนแอมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หุ้น บี บี แอล น่าจะปรับตัวลงนะครับและน่าจะดึง sentiment ของหุ้นในกลุ่มธนาคารตัวอื่นๆเนี่ยปรับตัวลดลงด้วยนะครับเมื่อ เอ็น พี แอล ขึ้นนะครับมันก็จะส่งผลบวกไปยังกลุ่มติดตามหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เจ เอ็ม ที บี เอ เอ็ม แล้วก็ชโยนะครับพวกนั้นก็จะยังได้อานิสงส์เชิงบวกอยู่นะครับ โอเคนะครับกลับมาที่ ทิศทางการลงทุนแล้วก็หุ้น top pick ในวันนี้นะครับทิศทางการลงทุนอย่างที่เกริ่นไปช่วงแรกนะครับว่าเรายังมองบวกแต่ไม่บู๊นะครับเราให้กรอบในวันนี้แค่หนึ่งสามแปดห้าถึงหนึ่งสามเก้าศูนย์เป็นแนวต้านนะครับขึ้นไปทดสอบปุ๊บให้ขายทางกำไรออกมาก่อนขายล็อกกำไรกันมาก่อนนะครับหุ้น top pick เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือ นี่เลยนะครับ ซี พี เอฟ นะครับ ซี พี เอฟ เมื่อวานนี้ทาง ซี วี พี ฮ่องกงนะครับก็มีการประกาศ Earning Alert นะครับคือถ้ากำไรสุทธิของ ซี วี พี ฮ่องกงเนี่ยมันมี ปรับตัวสูงขึ้นเยอะๆอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยนะครับทาง บริษัทในฮ่องกงเขาก็จะมีการประกาศ เตือนหรือว่า alert ออกมานะครับซึ่งแน่นอนนะครับกำไรสุทธิของ ซี วี พี ในฮ่องกงในไตในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะนะครับเมื่อเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีก่อน เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลบวกโดยตรงมาที่ ซี พี เอฟ แม่นะครับซึ่งถือหุ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน ซี พี ฮ่องกงนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่ากำไรที่เราคาดในไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับน่าจะออกมาดีอย่างที่เราเคยประเมินกันเอาไว้นะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว ซี พี เอฟ นะครับราคาปิด สามสิบสี่จุดห้า นะครับแนะนำซื้อให้เป้าที่ สามสิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับส่วนตัวที่สอง เอส พี อาร์ ซี นะครับเมื่อวานนี้หุ้นในกลุ่มโรงกลั่นปิโตรเคมีขึ้นแรงนะฮะทุกตัวนะฮะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ บางตัวขึ้นไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ เอส พี อาร์ ซี เนี่ยขึ้นน้อยกว่าชาวบ้านเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับตัวอื่นมันไม่เล่นมันเล่นอยู่ตัวเดียวคือ เอส พี อาร์ ซี เอส พี อาร์ ซี สัปดาห์ที่แล้วบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็เลยขึ้นค่อนข้างน้อยกว่าเมื่อเทียบกับตัวอื่นพูดง่ายๆคือรอตัวอื่นอยู่นะครับเมื่อตัวอื่นมารอมามามาพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ยังเชื่อว่าตัว เอส พี อาร์ ซี ก็ยังคงไปได้อยู่นะครับ แต่วันนี้นะครับ sentiment มันอาจจะไม่ได้แบบบู๊เต็มที่เหมือนเมื่อวานนี้นะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันดิบมันเพิ่มขึ้นแล้วมันก็แตะระดับ new high ในรอบเกือบห้าเดือนแต่วันนี้เองเนี่ยนะครับราคาน้ำมันดิบฟิวเจอร์มันอาจจะปรับตัวลดลงอย่างที่เราบอกไปเพราะว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบมันอาจจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ sentiment การลงทุนในตัวของกลุ่มโรงกลั่นอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนเมื่อวานแล้วเมื่อวานบวก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวันนี้อาจจะบวกประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว เอส พี อาร์ ซี ก็ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมนะครับก็ให้เป้าราคาปิดเจ็ดบาทนะครับก็ให้เป้าอยู่ที่แปดบาทนะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุน ในส่วนของผมในวันนี้นะครับก็มองภาพ SET Index ยังปรับตัวขึ้นแต่ไม่บูนะครับแล้วก็ให้ top pick สองตัวก็คือ ซี พี เอฟ แล้วก็ เอส พี อาร์ ซี นะครับเดี๋ยว session ต่อไปนะครับผมจะเรียนเชิญทางพี่เอ็ดดี้นะครับพี่อดิศักดิ์นะครับมาบีให้ฟังในส่วนของบทวิเคราะห์ของชอการช่างนะครับในส่วนของผมวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ผมอดิศักดิ์นะครับนักวิเคราะห์กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ นะครับวันนี้มาใน มา present นะครับในส่วนของหุ้นชอการช่างนะเราเป็น Resume Coverage นะครับ ก็มาในธีมของ Waiting for a new S curve นั่นก็คือต้อง รอลุ้นนะครับโครงการใหม่ที่จะเข้ามาช่วยผลประกอบการในปีหน้านะครับสำหรับ ซี เค นะครับ นะ เราคาดว่านะครับ การตัวของ การใช้จ่ายนะครับในภาครัฐเนี่ยจะเริ่มนะครับฟื้นตัวนะครับในปีหน้านะครับปีนี้ก็จะมีโครงการที่ลุ้นนะครับสามโครงการหลักด้วยกันก็คือในเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ นะแล้วก็ซึ่งมีความคืบหน้ามาแล้วแล้วก็คือมีการออก ที โอ อาร์ นะครับขายซองมาในเดือนนี้นะครับที่ผ่านมานะครับก็มีซื้อไปหลายรายด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสายสีม่วงใต้นะครับเตาปูนครุในนะครับแล้วก็ ในส่วนของ รถไฟรางคู่นะครับที่ก็มีความคืบหน้าด้วยเช่นกันนะทั้งสามโปรเจกต์นี้นะครับก็จะถือว่าเป็นโครงการลงทุนภาครัฐที่มีโอกาสที่จะ เปิดประมูลได้ภายในปีนี้นะแล้วก็เริ่มก่อสร้างได้ภายในปีหน้านะครับซึ่งตรงนี้เราคาดว่าตัวของค่าใช้จ่ายในภาค การก่อสร้างภาครัฐเนี่ยจะเติบโตนะครับในปีนี้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีหน้า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีถัดไป สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว ที่ทำให้เอาลุกนะครับ ของกลุ่มนะรับเหมาก่อสร้างก็ยังอยู่ในระดับที่ ดีนะครับแม้ว่าจะมีผลกระทบโควิดนะเพราะว่าการลงทุนภาครัฐเนี่ยยังสามารถเดินหน้าได้ต่อเนื่องนะครับปัจจุบันนะครับตัว current backlog นะครับตัวงานในมือของ ซี เค นะครับมีอยู่นะครับประมาณ สามหมื่น อ่าประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็ถ้าดูจากไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมามีการรับรู้รายได้ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับก็น่าจะรับรู้รายได้ได้ไปจนถึงนะครับไตรมาสสามปีหน้านะครับซึ่งระหว่างนั้นก็เรามองว่าน่าจะมีงานใหม่เข้ามาโดยเฉพาะ งานที่เป็น ซี เค นะครับมีความเชี่ยวชาญสูงก็คืองานเกี่ยวกับระบบนะครับรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับนะ ก็ได้ลุ้นนะครับว่าจะ เข้าประมูลแล้วได้งานพวกนี้มามากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า ซี เค ก็มี target ไว้ว่าหลายโครงการที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมูลค่า หลายแสนล้านบาทเนี่ยตั้งเป้าไว้น่าจะได้สัก สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งตัวโครงการพวกนี้นะครับก็จะมีอย่างที่เรียนไปก็จะมีตัว สายสี ม่วงนะครับ ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มาใน นะฮะ ตัวรูปที่แปดนะครับก็จะมีทั้ง ตัว Double Track นะครับนะมีมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับก็คาดหวังไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ สามหมื่น กว่าล้านนะฮะแล้วก็สายสีม่วงใต้นะครับทั้งงาน โยธานะคาดหวังไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะประมาณ สองหมื่น ล้านบาทแล้วก็ตัวของ พวกงานระบบนะครับคาดหวังไว้ สองหมื่นเจ็ดพัน นะรวมๆกันก็ ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาทนะครับอันนี้ก็จะรวมงานที่คาดหวังจากโครงการเขื่อนหลวงพระบางใน ในลาวด้วยนะครับประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทนะอันนี้เป็นงานที่ ซี เค ตั้งเป้าหมายไว้นะครับถ้าเกิดได้เข้ามาก็จะสามารถช่วยตัวของ รายได้ของปีหน้าได้นะครับซึ่ง นะครับถ้าเรามาดูนะครับ เราคาดไว้ว่าปีนี้เนี่ยนะ ซี เค นะครับจะมีรายได้นะครับ earning ประมาณเก้าร้อยล้านบาทแล้วก็ปีหน้าจะถ้าได้โครงการเหล่านี้เข้ามาก็จะช่วยเพิ่มกำไรในปีหน้าเป็น สองจุดสี่ พันล้านบาทนะครับ gross margin ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเราให้ราคาเป้าหมายไว้ ยี่สิบหก บาทนะครับถ้าไปดูในรายละเอียดนะครับจะเป็น sum of the part นะครับ ตัว sum of the part ก็คือเนื่องจากตัว ซี เค เนี่ยมีธุรกิจนะครับสองอย่างด้วยกันก็คือตัวธุรกิจก่อสร้างนะครับแล้วก็ธุรกิจสาธารณูปโภคนะครับพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็แบ่งเป็นตัวขนส่งมวลชนนะ บี อี เอ็ม นะครับแล้วก็ตัวน้ำประปานะฮะไทยแท็บวอเตอร์รวมถึง ซี เค พี ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า ที่เน้นเรื่องโครงการพลังงานไฟฟ้าจากเขื่อนนะครับจากพลังน้ำนะครับ ถ้าเรามาดูตัว valuation นะครับ ตัวถ้าเกิดมูลค่า บี เอ็ม ที่ ซี เค ถืออยู่ discount ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็จะมีมูลค่าประมาณ ยี่สิบสองจุดสองหก บาทต่อหุ้นนะครับไทยแท็บประมาณ ห้าจุดหก บาทต่อหุ้น ซี เค พี ประมาณ ห้า บาทต่อหุ้นนะครับหัก Net Debt นะฮะก็รวมกับมูลค่าของ ธุรกิจก่อสร้างประมาณ สี่จุดสองห้า บาทต่อหุ้นเนี่ยตัวของ ซี เค ก็เรามองมูลค่า อยู่ที่ ยี่สิบหก บาทต่อหุ้นนะครับ ก็ยังมี upside อยู่พอสมควรนะอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวของ ซี เค นะอาจจะ ยังไม่ perform ในช่วงนี้นะเมื่อเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับเพราะว่านะครับ ถ้าเรามองในไตรมาสสองเนี่ยด้วยธุรกิจที่ อ่อนแอลงนะครับอย่างโดยเฉพาะ ตัว บี เอ็ม นะครับที่ drop ลงเพราะว่า โควิด สิบเก้า เนี่ยกระทบตัวจำนวนผู้โดยสารในไตรมาสสองเนี่ยก็ทำให้เรายังมองว่าไตรมาสสองของ ซี เค เนี่ย ยังมีโอกาสนะครับตัวเลขเรา preview มาล่วงหน้านะครับ ก็ มีโอกาสติดลบนะครับประมาณสามสิบหกล้านบาทเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนที่ติดลบประมาณ ขาดทุนประมาณหนึ่งร้อยสิบสองล้านบาทนะครับดีขึ้นแต่ยังขาดทุนอยู่นะเพราะว่าตัวบริษัทลูกโดยเฉพาะตัว บี เอ็ม เนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เข้ามานะครับนะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเราคาดว่าตัวบริษัทลูกทั้งหลายเนี่ยน่าจะกลับมา ดำเนิน การได้ดีขึ้นนะ บี เอ็ม กลับมาเดินรถได้ปกตินะครับไทยแท็บวอเตอร์นี่น้ำใช้สม่ำเสมออยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วน ซี เค พี นะครับเราคาดว่า ครึ่งหลังของปีนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนนะครับจะเริ่มกลับมาอยู่ในระดับปกติจากปีที่แล้วเป็นปีแล้งนะครับปีนี้ปกติปีหน้า มีโอกาสปกติแล้วมีโอกาสเป็นลานิญาด้วยเพราะนั้นถ้าเป็นมองจากแนวโน้มเนี่ยธุรกิจที่ ซี เค ถืออยู่นะครับทั้ง บี เอ็ม ไทยแท็บวอเตอร์และ ซี เค พี น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัว ซี เค เองที่เป็นธุรกิจก่อสร้างเนี่ยเราต้องต้องไปลุ้นช่วงปลายปีนะว่า จะได้โครงการเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะอันนี้จะเป็นประเด็น บวกสำหรับ ซี เค ในอนาคตนะอย่างไรก็ตาม downside อาจ จำกัดนะครับเพราะว่าเรื่องของบริษัทลูกที่ถืออยู่ในมือนี่ก็ให้ value ประมาณ ยี่สิบสอง บาทแล้วนะครับนะแต่ถ้าเกิดจะดีเนี่ยก็คือต้องไปลุ้นกันปลายปีว่า ได้โครงการเข้ามามากน้อยแค่ไหนแล้วก็สร้าง value ถ้าเกิดได้ตามที่เราคาดไว้ก็น่าจะสร้าง value ได้อีกสี่บาทเป็นยี่สิบหกบาทต่อหุ้นนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราแนะนำซื้อนะครับแต่ว่า อย่างที่ธีมที่บอกว่าเป็นอ่า waiting นะครับคือรอรอได้นะครับเพราะว่า รอไตรมาสสองก่อนงบน่าจะออกมาไม่ดีแล้วถ้าเกิดมีความคืบหน้า เรื่องของโครงการที่ว่าไปนะสายสีส้มนะครับสายสีม่วงนะครับหรือว่ารถไฟรางคู่เนี่ยก็อาจจะเข้าไปเก็งกำไรได้สำหรับ ซี เค นะครับคงเริ่ม resume coverage นะครับด้วยคำแนะนำซื้อนะฮะราคาเป้าหมาย ยี่สิบหก บาทต่อหุ้นนะครับขอบคุณครับ